ส่วนเรื่องนี้เอามาเตือนกันนะครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งก็ไปเจอผู้ชายนัดคุยนัดกินข้าวไป สุดท้ายแล้วก็คิดว่ามันจะดีเนาะถ้ามันดีแล้วก็
อืม
happy แล้วก็โอเคด้วย แต่ว่าเรื่องนี้กลายเป็นว่า
ค่ะ
พอไปกินข้าวถูกผู้ชายหลอกขอยืมมอเตอร์ไซค์แล้วเอาไปเฉยเลย
อืม
ช้ำใจแม่ก็แสดงว่าแบบ ไว้ใจเขาแหละคุณผู้ชมครับ ผู้หญิงคนนี้อายุ 43 แล้วนะครับ เป็นรปภ.มาร้องเรียนกับทางนักข่าว บอกว่าเล่นแอปหาคู่
อา
ก็สไลด์ไปก็ปัดไปปัดไปปัดมาปัดมาปัดไป เจอผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่านายนิวเนี่ยมันถูกสเปคแฮะขอ add ไลน์คุยกันหน่อย คุยกันได้ครึ่งวันนะคุณผู้ชมครับ
ครึ่งวัน
ครึ่งวันนี่น่าจะประมาณยังไงเนี่ย6
อืม
ชั่วโมงได้ไหม6-7 ชั่วโมง
อาๆ
นิวเนี่ยก็ชวนบีออกไปว่า มาเจอกันไหม แต่นิวบอกผมไม่มีรถนะอะไรอย่างเงี้ยคุณบีผู้หญิงเนาะเธอก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปก็ใจมันชอบไงอยู่ไกลแค่ไหนก็แค่ปากซอยอ่ะคุณผู้ชมครับปรากฏว่าก็ไปรับผู้ชายคนนี้นะพาไปเที่ยวร้านอาหารแถวลำลูกกา
ค่ะ เออ
สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณผู้ชมครับก็เธอบอกว่าก็ด้วยความที่อยากจะทำความรู้จักเนาะคุ้นเคยกันอะไรอย่างเงี้ยเธอก็พาในนิวไปที่ร้านอาหารสั่งอาหารสั่งเครื่องดื่ม
อืม
นิวบอกบีผมมีเงินมีงบอยู่ประมาณ 2,000 ถ้าค่าอาหารเกินกว่านี้เนี่ยบีต้องช่วยจ่ายนะ อ่ะก็ผมเต็มที่เลยมื้อนี้เนี่ยผม
อา อะก็ถือเป็นคนตรงๆนะ
ไม่ค่อยมีตังค์นะ 2,000นะ
อาตรงๆเออ
บีก็บอกไม่เป็นไรอ่ะก็กินเงินไปคุณผู้ชมครับ
อา ใจ ไป
กินไปกินไปจนถึง5 ทุ่ม บีลุกเข้าห้องน้ำ กลับมาที่โต๊ะอีกทีหนึ่งนิวมันฉวยโอกาสตอนที่ผู้หญิงไม่อยู่สั่งอาหารมาอีกน่าจะประมาณ 4-5 พัน โอ้ยงบ
2 คนเนี่ยนะ
2,000 แสดงว่าผู้หญิงเนี่ยเริ่มต้องจ่ายเยอะกว่าแล้วนะ
อุ๊ยแล้ว2คนกิน 4-5 พัน
2 คน เสร็จแล้วเนี่ยอ้างอย่างนี้บอกบีอย่างนี้แล้วกันผมมีเงินสดติดตัว 2,000 เอาอย่างนี้ผมเป็นคนสั่งเนาะผมก็ไม่อยากให้ผู้หญิงเลี้ยงอ่ะผมขอยืมมอเตอร์ไซค์แล้วกันเดี๋ยวผมจะไปกดตังค์
อืม เออ
นี่มันล่ออย่างนี้
มันล่ออย่างงี้คุณบีก็เออเขาก็เป็นคนน่ารักเห็นไหมเขาจะจ่ายตังค์นะ
มันใช่ไง
อะ ได้สิเอามอเตอร์ไซค์ไปปรากฏว่าในนิวเองเนี่ยตอนแรกอะคือทางด้านของคุณบีบอกหรือว่าจะจ่ายผ่านแอปแต่นิวบอกผมก็ไม่มีแอปอะสุดท้ายก็ไปได้มอเตอร์ไซค์
เอามอเตอร์ไซค์ไปกดตังค์ไป
ใช่ค่ะคือเธอก็ไว้ใจเนาะเอาไปกดตังค์ก็คือตอนออกจากร้าน5ทุ่มนิวไปกดที่ไหนไม่รู้คุณบีรอจนถึงตี 2
โอ้โห
ร้านจะปิดแล้วค่ะขอโทษค่ะคุณลูกค้า
น่าจะข้ามจังหวัดอ่ะ
ไม่รู้ไปกดที่ไหนนิวไม่กลับมาไร้วี่แววเลยร้านอาหารก็ถามคุณบียังไงดีคะคือร้านจะต้องปิดแล้วค่ะตี 2เดี๋ยวตำรวจมาตรวจอีกนู่นนี่นั่น
อ๋อ
คุณบีบอกอุ๊ยแล้วจะทำยังไงเอ๊ะแต่นิวเขาวางมือถือเอาไว้ก็เลยหยิบมือถือเขาขึ้นมาดูปรากฏว่าเป็นโทรศัพท์เปล่าไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะคะ
โอ้โห
ร้านก็เลยแนะนำคุณบีว่ามิจฉาชีพแล้วแหละแจ้งความเถอะแต่ไงก็แล้วแต่ทางร้านต้องขออนุญาตเก็บตังค่าอาหารคุณบีนะคะคุณบีผู้เป็นแค่รปภ.สุดท้ายเธอต้องจ่ายมื้อนั้นเองไป 2,000 กว่าบาทแล้วมอเตอร์ไซค์ก็หายไปด้วยค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่า เขาวางแผนอะไรไว้หรือเปล่าเขาบอกว่า
ครับ
เดี๋ยวผมจะไปกดเงินสัก 4,500 ก็เลยบอกว่าเอาที่นี่เขาก็จ่ายผ่านแอปเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย
ร้าน ครับอ๋อ
มันบอกผมไม่มีแอปนั้นผมยืมรถคุณไปกดเงินหน่อยนะเอาโทรศัพท์ผมไว้ก็ได้ประกันว่าผม
อืม
มาเดี๋ยวกลับมาอะไรเงี้ยทางเจ้าของร้านเขาก็เลยบอกว่า พี่ถ้างั้นพี่ แจ้งความไหมอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าอย่างเงี้ยมันมาทางแนวไอ้นี่แล้วนะอะไรเงี้ยมาทางแนวมิจฉาชีพแล้วมารับผมหน่อย
คุณผู้ชมครับทีนี้เป็นอุทาหรณ์นะเธอบอกว่าเขาเตือนคนอื่นและเตือนตัวเองด้วย เราให้ดูหน้าจอนี้มอเตอร์ไซค์ที่เสียไปแล้วก็ใครมีเบาะแสแจ้งหน่อยที่เบอร์นี้นะครับเธอบอกนี่ไงเล่นแอปใครจะไปรู้ว่าไปเจอผู้ชายที่เป็นมิจฉาชีพนะครับเครียดมากนอนไม่หลับแล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจที่สภ.คูคตแล้ว
ค่ะ อืม
เธออยากได้มอเตอร์ไซค์เธอคืนแหละ
ใช่ก็ดูว่าน่าจะมูลค่าเยอะอยู่นะคะต้องระมัดระวังด้วย
แล้ว อีกอย่างทำงานเก็บเงินเนาะกว่าจะซื้อมอเตอร์ไซค์มาได้แต่ละคันคุณผู้ชมครับ
กว่าจะได้